สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลิเล่านิทาน วันนี้นำเสนอนิทานเรื่องผัวขี้เหนียว ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง สามีชื่อนายโทน ส่วนภรรยานั้นชื่อนางแหวน ทั้งสองมีลูกด้วยกันอยู่สามคน นายโทนทำอาชีพ รับจ้างทาสีและวาดรูปตามผนังวัดวาอาราม รวมไปถึงรับทำหลังคาบ้าน ซึ่งมีคนมาจ้างวานนายโทนเยอะมากพอสมควร เพราะว่านายโทนเป็นคนที่มีฝีมือทางด้านนี้ ด้วยเป็นเพราะพรสวรรค์ของเขาเอง แต่ถึงแม้ว่าจะมีผู้คนมาจ้างงานและไหว้วานมาติดต่อให้นายโทนนั้นไปวาดรูปและทาสีมากขึ้นเท่าไหร่ นายโทนกลับกลายเป็นคนขี้โกง ใช้สีที่ไม่ได้คุณภาพ แล้วไม่ทากลบทำแบบลวกๆ ทำให้งานเสร็จไว แต่รับเงินเต็มจำนวน เท่านั้นยังไม่พอ ตั้งแต่นายโทนแต่งงานกับแหวนผู้เป็นภรรยามานั้น เขาไม่เคยให้เงินกับภรรยาเลย เงินที่หามาได้ทั้งหมด เขาก็จะเก็บไว้ใช้เพียงคนเดียว มิหนำซ้ำ เวลาที่ลูกๆทั้งสามคน อยากได้เสื้อผ้าใหม่ หรือว่าอยากกินขนม เขาก็ไม่ยอมให้เงิน ทำให้แหวนภรรยา เอาเรื่องนี้ไปบ่นให้กับเพื่อนๆของนางฟัง เพราะนางนั้นหนักอกหนักใจ แล้วน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใคร นางจึงได้เอาเรื่องนี้ไปบ่นให้กับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเมื่อครั้งนางไปทำบุญที่วัด และในวันนั้นนายโทนเองก็ได้เข้าวัดไปทำบุญกับนางแหวนภรรยาด้วย เนื่องจากเป็นวันที่ตรงกลับวันพระใหญ่พอดี หลังจากที่พระสวดและเริ่มฉันเพลแล้ว ชาวบ้านที่ผัดกันมาทำบุญ ต่างก็มากินข้าวร่วมกัน ทันใดนั้นเอง เสียงตะโกนของนายดำ เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกันกับนายโทนและนางแหวนก็ได้ดังมาแต่ไกล ไอ้โทน ไอ้โทนเอ้ย ไอ้โทน นายดำวิ่งหน้าตาตื่นหน้าตั้งมาแต่ไกล มีอะไรกันหรือจ๊ะพ่อดำ เสียงดังมาแต่ไกลเลย เมื่อนายดำมาถึง นางแหวนจึงได้รีบถามขึ้น ไอ้โทน นางแหวน ลุงแก้ว ลุงของพวกเองท่านเสียแล้วเมื่อคืน แหวนเมื่อได้ยินก็เสียใจมาก เธอหน้าเศร้าและน้ำตาคลอขึ้นมาในทันที แต่ตรงกันข้ามกับโทนผู้เป็นสามี ที่ไม่มีท่าทีอะไรเลย โทนกินข้าวเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะในใจเขารู้ดีว่า ลุงแก้วซึ่งเป็นลุงแท้ๆของเขานั้น ร่ำรวยและมีทรัพย์มาก แถมยังมีบ้านหลังใหญ่ และลุงแก้วเองก็ไม่มีใคร ลุงแก้วไม่มีลูกไม่มีเมีย สมบัติทุกอย่างจึงต้องตกเป็นของนายโทน หลานชายแต่เพียงคนเดียว นายโทนคิดในใจ ก่อนที่เสียงของไอ้ดำจะพูดขึ้นมาอีกว่า ลุงแก้ว แกสั่งเสียเอาไว้กับกำนัน เอ็งสองผัวเมียจงรีบไปฟังพ่อกำนันเถิด ข้ามาบอกเท่านี้ละ ข้าไปละ แล้วหลังจากนั้นนายดำก็ได้เดินกลับไป ขอบน้ำใจพี่ดำมากจ้ะ แหวนกล่าวทิ้งท้าย ก่อนที่สองผัวเมียจะพากันไปหากำนัน เพื่อฟังคำสั่งเสียของลุงแก้ว และจัดการทำการฌาปนกิจให้กับท่าน หลังจากที่จัดการทุกอย่างให้ลุงแก้วแล้ว ลุงแก้วท่านได้อยาก ท่านได้สั่งเสียเอาไว้ว่า ท่านได้มอบบ้านหลังนี้ให้กับนายโทน ซึ่งเป็นหลานชายเพียงคนเดียว แต่มีข้อแม้ว่านายโทนจะต้องขายบ้าน แล้วนำเงินที่ได้ทั้งหมดไปบริจาคเข้าวัด นายโทนจึงไม่ยอมขายบ้าน นายโทนกับนางแหวนพากันเดินสำรวจบ้านของลุงแก้ว ทันใดนั้นทั้งสองจึงได้หันไปพบกับต้นไม้ ซึ่งเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง ลุงแก้วนั้นปลูกเอาไว้ในกระถาง ทั้งสองคนเห็น จึงคิดว่าลุงแก้วคงจะรักต้นไม้ต้นนี้มาก ทั้งสองจึงได้พากันยกต้นไม้กลับมาที่บ้านด้วย พอทั้งสองมาถึงบ้าน ทวนสามีจึงได้วางกระถางต้นไม้พร้อมกับต้นไม้ไว้ที่หน้าบ้าน พอตกเย็น เมียและลูกๆก็พากันมานั่งล้อมวงกินข้าวอย่างเช่นที่เคยทำ แล้วจึงได้แยกย้ายกันเข้ามุ้งนอน เสียงไก่ขันดังระงมขึ้น นายโทนจึงลุกจากที่นอน กะว่าจะมาเอาวัวออกไปกินหญ้า แล้วจึงจะไปทำงาน ซึ่งมีคนมาจ้างวานให้เขานั้นไปทาสีที่วัด นายโทนได้เดินมาที่ตุ่มหลังบ้าน เขาหยิบขันน้ำ เปิดฝาตุ่มแล้วจึงตักน้ำเย็นๆเพื่อเอามาล้างหน้า ทันใดนั้นเอง เขาได้หันไปเห็นกับต้นไม้ ต้นไม้ที่เขายกมาจากบ้านลุงแก้ว แล้วนำมาวางไว้ นายโทนก็ต้องตกใจ ตาลุกวาวขึ้นมาในทันที เพราะใบไม้บางใบได้กลายมาเป็นเงิน เขาตกใจกลัว เขาคิดว่านางแหวนกับลูกมาเห็น เขาจึงได้ยกต้นไม้ทั้งกระถางเอาไปซ่อนไว้ที่ห้อง ที่ตนนั้นทำเอาไว้เพื่อเก็บของและเก็บสี และทุกๆวันนายโทนก็จะแอบมาดูต้นไม้ โดยที่ไม่ให้ภรรยาและลูกรู้ เมื่อมาถึงใบไม้ก็ได้กลายเป็นเงินจำนวนมาก นายโทนไม่รอช้า เขารีบไปหาย่ามมาใส่เงิน เงินจำนวนมากนั้น นายโทนเก็บเอาใส่ในย่ามทั้งหมด นายโทนเริ่มให้เงินลูกๆมากขึ้น จนลูกทั้งสามตกใจ และยังได้นำเงินไปซื้อทองคำมากมายหลายเส้น แหวนเมียนั้นพยายาม ถามว่านายโทนไปเอาเงินจากไหนมา ถึงได้มีเงินมากมายขนาดนี้ แต่นายโทนเขาก็ไม่ยอมบอก และในทุกวัน เขาก็จะมาแอบรดน้ำต้นไม้เพื่อจะให้ใบของมันนั้นงอกออกมาเป็นเงิน นายโทนใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่นานนัก ต้นไม้ก็ไม่มีใบงอกออกมาเป็นเงินอีก ทำให้นายโทนเขาคิดว่า เขาจะต้องทำบุญสุนทานเสริมเพื่อให้ต้นไม้ออกมาเป็นเงินให้กับเขา โดยที่นายโทนลืมและไม่สนใจลูกเมีย ไม่ว่าลูกเมียจะทำอะไร เขาก็ไม่สนใจ สนใจแค่เพียงต้นไม้วิเศษ อยู่มาวันหนึ่ง กำนัน จึงได้ส่งคนเดินตามนายโทนและติดตามนายโทนทุกฝีก้าว กำนันจึงได้รู้ว่านายโทนนั้นได้นำต้นไม้วิเศษไปแอบซ่อนเอาไว้ กำนันจึงได้ให้คนมาบอกกับนายโทนว่าให้มาพบที่วัด พอนายโทนมาถึงที่วัด ก็มีพระอาจารย์และกำนัน นายโทนก้มกราบพระอาจารย์ พระอาจารย์ที่ท่านเป็นพระที่มีวิชาและอาคมแก่กล้า พระท่านเคร่งครัดในศีลธรรม ท่านจึงได้บอกกับนายโทนว่า เจ้าโทนเอ้ย ต้นไม้วิเศษต้นนั้น ข้าเองที่เป็นคนมอบให้กับลุงของเจ้า หวังเอาไว้ว่าเงินทองที่งอกออกมาจากต้นไม้ จะต้องรู้จักแบ่งปันให้กับคนที่ยากไร้ และแบ่งไปทำบุญสุนทาน มิใช่ใช้ความละโมบโลภมากเข้าครอบงำ ดังเช่นลุงแก้วลุงของเจ้านั่นละ ด้วยเหตุนี้ เขาจึงได้สั่งเสียให้เจ้านั้นขายบ้านทิ้งเสีย แล้วนำเงินทั้งหมดมาบริจาคให้กับวัด เพื่อที่จะทำบุญให้กับวัด ความโลภนั้นบังตา ดังที่เจ้ากำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ เจ้าโทนเอ้ย จงรักลูก รักเมียของเจ้า พวกเขาคือสิ่งที่มีคุณค่า จงรักษาพวกเขาเอาไว้ อย่าให้อำนาจของเงินมันมาครอบจิตใจของเจ้า หลังจากฟังคำสั่งสอนและคำกล่าวของพระอรหันต์ท่านแล้ว นายโทนจึงได้กราบลาท่านแล้วรีบกลับมาที่บ้าน เขาจึงได้มาขอโทษนางแหวนภรรยาและลูกๆทั้งสามคน ในสิ่งที่เขานั้นทำผิดพลาดมา และยังได้จัดการขายบ้านของลุงแก้ว และนำเงินที่ได้ทั้งหมดไปทำบุญให้กับวัด นายโทนได้กลับมาดูแลภรรยาและลูกๆ เขาตั้งใจทำงานไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น และเมื่อได้เงินมาจากการทำงาน นายโทนก็จะนำเงินนั้นกลับมาให้นางแหวนผู้เป็นภรรยา ได้เก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็นในครอบครัว มันจึงทำให้ชีวิตครอบครัวของนายโทนมีความสุขมากยิ่งขึ้นตามลำดับ และนายโทนก็ได้ทำตามที่ลุงแก้วลุงแท้ๆของเขานั้นได้สั่งเสียเอาไว้ ว่าให้ขายบ้านและนำเงินที่ได้ทั้งหมดไปบริจาคให้กับวัด เพื่อทดแทนสิ่งที่ผ่านมาที่ลุงแก้วนั้นได้ทำผิดพลาดไป ดังเช่นที่นายโทนกำลังทำอยู่ แต่ในขณะนี้นายโทนได้กลับตัวกลับใจแล้ว ชีวิตของนายโทนมีความสุขขึ้นตามลำดับ ลูกๆรักนายโทนมากขึ้น ภรรยาก็เป็นศรีภรรยาที่ดี ดูแลปฏิบัติสามี และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกคนในครอบครัว ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนลูกๆก็มีรอยยิ้มอีกครั้ง นางแหวนผู้เป็นภรรยาก็ได้รับของขวัญจากสามีในทุกๆปี ไม่ว่าจะเป็นงานบุญหรือว่างานวันเกิด ทำให้ชีวิตของครอบครัวมีความสุข และสมบูรณ์มากขึ้น จบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องของผัวขี้เหนียว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ และโชคดีกันทุกคน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ